แต่ธรรมยาตราเนี่ยถ้าถ้าเรา ถ้าเรา ปฏิบัติทั้งหมดมันมันมันทำไม่ได้ ใช่ไหมต้องพึ่งพระ
สุดท้ายก็คือต้องกรองให้เหลือเอาตัวเองให้ได้ก่อน
อ้างเอาตัวเองให้ได้
เพราะว่าถ้าจะเอาเป็นมวลหมู่ไปเนี่ยเขาไม่เอาด้วย
เนี่ย
ก็ก็เหนื่อยเหนื่อยผลักดันกัน
เหนื่อย ครับแต่ว่าพอผมมาขยับเรื่องจักรยานเนี่ยมันมีเสียงตอบรับดี
ครับ
เพราะว่ากลุ่มจักรยานเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มโดยพื้นฐานก็คือเป็นคนรักธรรมชาติรักสุขภาพ แล้วก็มีวินัย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเชื่อมโยงให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยที่สังคมทั้งหลายมีปัญหาเนี่ยก็คือมันขาด พื้นฐานความเป็นวินัย นะ
จริงจริง
จักรยานวินัยเช้าต้องตื่นปั่นก็ต้องปั่น
วินัยพระก็ต้องมีวินัยโยมก็ต้องมีวินัยเนี่ย
อ่าพระก็ โยมก็ต้องมีวินัย
พุทธเจ้าก็บอกว่าวินัยเป็นตัวแทนของพุทธองค์นะครับ ต้องทำ
อ้าวใครก็คิดว่า กิจกรรมนี้ก็จะจะอ่า หนึ่งได้กับคนที่มาเข้าร่วม สองมันได้กับสิ่งแวดล้อมเราเคลื่อนไปตรงไหนเราก็เกิดการเรียนรู้ นะ
ครับเราเรียนรู้เราเองด้วยเราเห็นเองด้วย
เรียน เห็นเองเพราะฉะนั้นสายน้ำมูลที่มันไหลไปเนี่ยเราเรียนรู้ผ่านหนังสือ ที่ผ่านมาผ่านหนังสือ
นี่เราจะไปจริง
อ่าเราได้ไป
ก็ตอนนี้จะขี่เลาะแม่น้ำไปไง
ขี่เลาะแม่น้ำก็จาก จากวังน้ำเขียวเข้าไปคอนบุรีจาก
มันเริ่มต้นที่คอนบุรีเนาะน้ำมูลเนี่ย
อ่าเริ่มต้นวัง
เขื่อนก่อน
เริ่มต้นที่มูลมูลหลงมูลสามง่ามเขาละมั่งแต่ว่าเนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นมันอยู่ในเขตป่า
ครับ ครับ
เราก็เอาลำน้ำสาขาก็คือลำพะเพิงก็คือเริ่มที่สันเขื่อนเนี่ย
ครับ
สันสันอ่างเก็บน้ำลำพะเพิง แล้วก็ ก็วันแรกก็จะปั่นไปที่ตีนเขาแผงม้าแล้วก็นอนคืนหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็วันที่สองก็จากตีนเขาแผงม้าเนี่ยไปคอนบุรี ไปนอนคอนบุรีคืน พอคืนที่สามเนี่ยจากคอนบุรีก็ไปนอนที่ หนองยางจักราช
ครับ
พอคืนที่สี่ก็ไปที่ ลำปลายมาศ
ครับ
พอคืนที่ห้าเนี่ยก็ไปนอนที่สตึก
ครับ
พอคืนที่หกเนี่ยก็ไปนอนที่ ราศีสไล
สตึกนอนไหนอะ
สตึกนี่น่าจะเป็นวัดวัดสตึก
ไม่นอนสวนป่าคูบา สุทธินันท์ดีกว่านะ
อ่า คนละเส้นทางกัน
คนละเส้นนะ
คนละเส้นทาง คือมันมันต้องวกเข้าไปอีกที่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 สวนครูบาสุทธินันท์
ครับครับ
ถวายเลยครับ อ่าแล้วก็ดูชงโอนติน อ่า
มาถึงสตึกแล้วก็
อ่า คือ พอผ่านพอพอไปนอนที่สตึกก็อีกวันก็ไปนอนที่ราศีสไลเอ้ยนอนที่ราศีสไลสองคืนแล้วก็คืน คืนรองสุดท้ายก็ไปนอนที่พิบูลมังสาหาร
วันละกี่กิโล
วันหนึ่งเฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่าหกสิบ
ครับ
สูงสุดแปดสิบ
ครับ
ปั่นเช้าปั่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง นะจนถึงสองโมง
แล้วมีรถขบวนนำ
อ่ามีรถมีรถอ่ารถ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 ขบวนรถไอ้
ปิดท้าย นำตาม
service ตาม
รถเสบียง
รถเสบียงนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยยากกับ ที่ต้อง ต้องต้องจัดการเรื่อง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 พระเนาะก็เลยปีนี้ก็เลยที่จริงอยากจะเอาพระมาร่วมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนี่ยพอเราตีห้ามัน วัดปฏิบัติมันมันมันชนกัน ใช่ไหมแต่ถ้าธรรมยาตราเนี่ยหมายความว่า หกโมงเช้าพระบิณฑบาตฉันข้าวสองโมงเสร็จเก้าโมง
ได้น้อยวันหนึ่งก็ได้น้อย
อ่าแล้วก็เดินแต่ว่าแล้วก็มื้อเที่ยงก็ต้องฉันแต่ว่าอันนี้เราเรากะ ปั่นเช้าไม่ไม่อยากจะปั่นกลางวัน
ปั่น
อืม
ปั่นเช้า
แล้วกิจกรรมระหว่างทางจะทำอะไร
อ่าพอกินข้าวเช้าเสร็จเนี่ย กินข้าวเช้าเสร็จอาบน้ำอาบท่ากินข้าวเสร็จนี่ก็เรียนรู้ที่ที่เราไปพักเที่ยงกันแหละ
เราต้องไปเรียนรู้ก่อน
เราต้องเรียนรู้สิ
ไม่ใช่ไปสอนเขาอย่างเดียวนะ
ไม่ได้ไปสอนนะครับไม่ได้ไปสอนเราไปเรียนรู้ว่าประวัติศาสตร์ชุมชนเป็นยังไงที่นี่ฐานทรัพยากรเป็นยังไงมีสายน้ำเป็นยังไง นะครับมีอ่า
ความเสื่อมโทรมเป็นยังไงเรียนรู้ความเสื่อมด้วยใช่
อ่าอ่ามีองค์ความรู้อะไรมีภูมิปัญญาอะไร มี ผู้รู้คือใครมีสภาพปัญหาเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้ นะครับ
แต่นี่คือเราจะวิ่งถนนสายเล็กสายน้อยที่มันเฉียดแม่น้ำไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับยึดยึดสายน้ำเป็นหลัก
ยึดสายน้ำเป็นหลักคือตรงไหนคลองถนนตรงไหนใกล้น้ำก็ไปตรงนั้น
ครับ ใช่ครับ เพราะถ้ามายึดสายน้ำเราก็วิ่งสายนี้ไป
ไม่รู้จะไปถนนใหญ่ทำไมเนาะ
เอาไปทำไมไปหาสิบล้อแล้วก็ไปก็บางทีก็ไม่มีชุมชนด้วยซ้ำไป
ครับ
นี่
รู้ชุมชนแล้วก็ เราจะก็คือไป ต้องให้ข้อคิดอะไรเขาด้วยดีอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีผมว่า คนที่อยู่ในตรงนั้นนะเขาอาจจะไม่มีความ
ก็แลกเปลี่ยนก็แล้วแต่เขาอยากทำ
ครับแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันเนาะ เพราะฉะนั้นแต่ละที่เราก็วาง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 คนวางกำหนดไว้แล้วเนาะ
อ่าส่วนหนึ่งก็คือมีโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนที่เคยมาเข้าค่ายที่นี่
อ๋อเป็นเป็นฐาน